สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะมา ทำประวัติของพี่คลั่งรักกันนะครับ มาดูเลยครับ พี่คลั่งรักเป็นอีกหนึ่งบุคคลหนึ่งที่ เรียกว่าชอบทีวีวูแมนนะครับ แต่ เขาก็มุ่งมั่นในการทำงานนะครับ อันนี้คือ เรียบร้อยครับ โอ้ยอันนี้ผมไม่ได้ react นะ ผมจะมาทำประวัติ เริ่มเรื่องราวมาเริ่มจากทีวีมูแม่ง มาช่วยเขาใน EP ที่ 48 49 นะครับ เขาก็เลยหลงรัก เนี่ย เศร้านะครับ แล้วผม ได้ไปหาข้อมูลมาคร่าวๆนะครับ เฉีย ใน EP ที่ เท่าไหร่ ผมดูก่อน56ก็จะเจอเขาอีกครั้งครับเขากำลังต่อยหน้า Skibidi Toilet อยู่นะครับ นี่ครับ นี่คือพี่คลั่งรักที่กำลังต่อยหน้า Skibidi Toilet อยู่นะครับ นี้ผมจะไม่ react กันนะครับ มันผ่านมันหลายมันผ่านมัน เรื่องนึงแล้วนะ เดี๋ยวผมค่อยมาทำประวัติตัวที่ไฟลุกนะครับ แล้วพี่คลั่งรักก็รีบหนีไปพร้อมกับเหล่า Skibidi Toilet นะครับ แล้วเราก็จะเจอพี่คลั่งรักใน EP ที่ 57 part 1และ 57 part 2นะครับ นี่เลยครับ เราจะเจอพี่คลั่งรักอยู่นะครับ เฮ้ยผมขอดู57 part 2แป๊บนึงนะครับ เราจะเจอที่57 part 2นะครับ ตอนท้ายๆนะครับ นี่ครับ พี่คลั่งรักของเรา แต่เขาน่าจะถูกช่วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็อาจจะ react ประมาณ สั้นๆนะ ไม่ได้ react ยาวขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวถ้าทุกคนอยากให้ผมทำประวัติอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมลงคลิปแทบทุกวันนะครับ ไม่ลงทุกวันหรอกครับ ถ้าไม่มีคอนเทนต์ผมก็ไม่ลง ไอ้ที่เมื่อวานซื้อเมื่อวานที่ผมไม่ได้ลงคือสอบนะคะผมก็เลย ไม่ได้ลงแต่วันนี้มันสอบเสร็จแล้วนะครับปิดเทอมแล้วนะครับ ผมก็เลยจัดการทำคลิปลงให้เลยนะครับ จุจุใจใจนะครับ จุใจ เดี๋ยววันนี้ผมจะลง2คลิปเลย เดี๋ยวติดตามรอนะครับว่าจะลงคลิปอะไร สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าอยาก ให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์เลยครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ